กราบสวัสดีท่านผู้ไม่มีเกียรติทุกคนนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน map ที่ผมต้องขุดเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม แต่ว่ามันไม่ใช่ขุดธรรมดา คือเราเนี่ยจะต้องขุดหาดินหาทรายเพื่อเอามาร่อน <laughs> เอามาร่อนหาทองท่านผู้ชม คืออะผมมี shovel อยู่ใช่ไหมก่อนอื่น เหมือนว่าผมต้องคุยกับจอห์นก่อน สวัสดีจอห์นผมมาเพื่อเริ่มที่จะร่อนทองอะนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวนะเขาให้เราไปไหน มาทางนี้เพื่อที่จะมา โอ้มืดมากเลย map ตอนนี้คือผมสามารถ setting ได้ไหม เพิ่ม brightness สักหน่อยมีไหม เหมือนว่าใน setting เนี่ยจะยังไม่มี brightness ท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ก่อนอื่นเนี่ยผมอาจจะต้องอันนี้คือ rusty เป็นกระทะนะฮะ ส่วนอันนี้คืออ๋อเป็นแบบว่าเพิ่มอะไรพวกนี้ อันนี้คือเรา equip หมดแล้วเอ้ยอันนี้อะไรอะ อ่ะ equip ได้ไหม อันนี้ equip ไม่ได้ อันนี้คืออะไร อ๋อเป็นของสวมใส่ท่านผู้ชม คือมันมีของสวมใส่ มีกระทงกระทะอะไรด้วย แล้วคือทำไงเนี่ยทีนี้ คือในตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะให้เราเนี่ยอะถือกระทะมา อ๋อ ใช้พวกเนี่ยตักทรายเข้าไปตักเข้าไป perfect ตักเข้าไปอีก ตักเข้ามาอีก ตักเข้ามา เอามาอีก <laughs> แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีถึง5นะฮะ ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องร่อนไงอะ เฮ้ย เดี๋ยวร่อนไงอะ ร่อนไงนี่ อ๋อ กด double click กดคลิกย้ำๆฮะ โอเค เฮ้ย เหมือนจะเจอทอง เหมือนจะเจอทอง1ก้อน ทอง1ก้อน เราได้ก้อนเดียวอะ <laughs> ได้ทองแค่ก้อนเดียวอะไรวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปขายสักหน่อยดูซิว่าจะได้เงินเท่าไหร่ท่านผู้ชม คือ merchant ผมเอาทองมาขายฮะ ได้ทั้งหมด143บาท โอเค ขายไปแล้วก็มาที่ตรงนี้ คือมาซื้อกระทะอันใหม่ท่านผู้ชม คือที่ร่อนอันนี้500เลยอะ คือผมมีตังค์อยู่600โอเคได้อยู่ ซื้อมาแล้วเรียบร้อย เป็นสีเขียวฮะ ถึงเวลาคุยกับจอห์นเหมือนเดิม คือจอห์นให้เราเนี่ยไปทำอะไร อ๋อ ไม่ให้ทำอะไรแล้วเอ้ย เพิ่มโชค30วินาที 30นาทีสิไม่ใช่30วิ ถึงเวลาแล้วที่ผมเนี่ยจะต้องมาตักทราย เข้าไปในส่วนของกระทะทองแดงของผม <laughs> ตักทรายเข้าไปในกระทะทองแดงเพื่อที่จะหาเงินต่อนั่นเองท่านผู้ชม ตักเข้ามา ตักเข้ามาอีก ตักเข้ามา คือเอามาอีก คือสูงสุดเนี่ยได้10เลยนะ คือผมต้องการ เอามาอีก เอามาอีกทีนึง โอเค คือรอบนี้ผมต้องได้ทองสัก2ก้อนแหละ2ก้อนนะ รอบนี้ เอ้ย เหมือนจะเห็นทอง1ก้อนอยู่มุมซ้าย อันนี้ใช่ทองไหมเนี่ย ไม่แน่ใจ แต่เหมือนว่าเราเนี่ยจะไม่ได้แค่ทองนะ เราได้แร่อื่นๆด้วย เมื่อกี้เหมือนว่าจะได้แพลทินัมด้วยท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองขายดูซิว่าได้เงินเท่าไหร่ ได้แร่มา2ชิ้นเลย คือดูซิ ผมเอามาขายครับพี่ ผมจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ ได้เงินทั้งหมด556บาท เอาไปเลยพี่ คือผมมี 1,000 กว่าบาทแล้วตอนนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยทำการซื้อพลั่วสักหน่อยดีกว่า เอ้ย แพงมาก 3,000 อันนี้เท่าไหร่ โอ้โห แสน พลั่ว 70,000 พลั่ว โอ้โห <laughs> คือพวกเป็นหมื่นเลยอะพวกเป็นพันเป็นหมื่น Oh my god ผมไม่มีตังค์อะดิก่อนอื่นผมอาจจะต้อง มาตรงนี้ก่อนขุดไปก่อน คือตอนนี้เนี่ยต้องหาหินหาทรายอะไรเอาไปขายก่อนท่านผู้ชม คืออยากได้ของที่มันแพงๆอะเอาเป็นแบบว่าแพลทินัมเมื่อกี้น่าจะแพงใช่เปล่าแพลทินัมไม่แน่ใจเดี๋ยวขุดขึ้นมาก่อนท่านผู้ชม มาแล้วในตอนนี้มาถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องร่อนแล้วเฮ้ยเหมือนว่าอะไรอะอันเนี้ย ทองใช่ไหมโอ้โทปาส โทปาสอันนี้ Pyrite ครับ คือมีอีกไหมได้โกมาเหมือนกันคือได้มา3ชิ้นเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปขายทีเดียวก่อนอื่นขอขุดขึ้นมาก่อนเพราะว่าผมเนี่ยจะทำการซื้อ Shovel 3,000นั่นเองท่านผู้ชมมาดูซิว่ามันจะได้อะไรดีหรือเปล่า 3,000 เนี่ยเอาเป็นว่าในตอนนี้มันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องร่อนอีก1ครั้งครับ คือครั้งนี้ได้อะไรไหม คือร่อนไปอื้อฮือร่อนช้าเฮ้ยโทปาสไม่ใช่สิ Pyrite ใช่ไหม เป็น Pyrite ครับได้มา2ชิ้นแล้วก็ไทเทเนียมด้วย1ชิ้น เฮ้ยรอบนี้ถือว่ามาดีนะ ถือว่ามาดีแต่ผมรู้สึกว่ามันขุดช้ามากเลยอะ คือผมอาจจะต้องซื้อ Pickaxe เพิ่มหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันเกี่ยวไหมท่านผู้ชม คือก่อนอื่นขุดขึ้นมา <chuckles> คือกว่าจะขุดขึ้นคือตั้ง10อะตอนนี้ผมเพิ่งขึ้น5เองอะขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีกตอนนี้เนี่ยผมต้องการทรายเพิ่มเป็นอย่างมากเอามาอีกโอเค แล้วก็เฮ้ยอันนี้อะไร ซ้ายมือโกแน่เลยเป็นทองแน่ๆใช่ไหม เออได้ทองมา1ครับ มีอันอื่นอีกหรือเปล่ามีไหมมันต้องมีสิ มันได้ทองชิ้นเดียว <chuckles> ได้ทองแค่ชิ้นเดียวเองอะอะไรวะเอาเป็นว่าอะขุดขึ้นมากันต่อครับหากันต่อคือในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเรานั้นจะต้องได้ของดี มันจะต้องเฮ้ยแพลทินัมมา Pyrite มาครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งมันต้องมีสิ มีไหม โอ้มา2ชิ้นเองอะอื้อฮือ ไหนลองเอาไปขายดูซิตอนนี้เนี่ยผมมี ของเนี่ยค่อนข้างหลายชิ้นแล้วเดี๋ยวลองดูว่าเราเนี่ยจะได้เงินเท่าไรท่านผู้ชม เอาไปครับพี่ คือ ผมขายทั้งตัวได้เงินทั้งหมด 4,103 เอาไปเลย มันถึงเวลาที่ผมเนี่ยจะต้องซื้อ Shovel ใหม่แล้ว 3,000 Dig Strength เนี่ย2 Dig Speed เนี่ย80แล้วก็ Toughness เนี่ย1ท่านผู้ชม ซื้อมาแล้วก็เหมือนว่าตัวนี้เนี่ยจะมี quest นะ Trader Trader นี่ต้องการอะไรครับ Ruby เหรอ คือเหมือนว่า Trader เนี่ยต้องการ Ruby คือผมต้องไปหา Ruby มาให้กับ Trader ได้เงินเฮ้ย 30,000 เลยเหรอได้ XP เนี่ย 2,000 ท่านผู้ชมเอาเป็นว่าผมเนี่ยจะต้องมาตามหาก่อนอื่นขุดสักหน่อย ขุดได้เออขุดได้เยอะขึ้นขุดได้ทีละ2อ๋อ Shovel เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยขุดได้เยอะขึ้น แล้วก็ขุดได้เร็วขึ้นด้วยนั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็มา และเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้ Amethyst มาฮะ คือเป็นแร่ที่แบบว่าไม่เคยได้เลยนะ Amethyst เนี่ย วุ้งวิงวุ้งวับมาก เป็นสีม่วงท่านผู้ชม คือเอาเป็นว่าเดี๋ยวขุดกันต่ออะ ขุดกันใหม่อีกสักรอบหนึ่ง รอบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องได้ของดี เมื่อกี้ได้ Amethyst มาแล้ว น่าจะหลักพันอยู่นะ Amethyst ผมคิดว่า 10 แล้ว รอบนี้ดูสิ เฮ้ย Amethyst อีกอันหนึ่งเหรอใช่ไหม สีม่วงๆแบบนี้ผมคิดว่าใช่แน่ๆ เอ้ย อันนี้ Ruby ตอนนี้ quest ของผมนั้นได้สำเร็จลุล่วงแล้วท่านผู้ชม คือมาถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะต้องมาตรงนี้ มาส่ง quest ให้กับ trader เอาไปเลยครับพี่ ผมเอา quest พี่ต้องการ ruby ใช่ไหมผมเอามาให้ คือเหมือนว่าเขาบอกให้เราเนี่ยโชว์ ruby ให้เขาดูด้วย นี่ไง ruby พี่ โอเค โอ้ยได้เงินมา 30,000 30,000 เอาเป็นว่าผมซื้ออันนี้ดีกว่า 30,000 อันนี้ 12,000 อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ 50,000 เอาอันนี้มา 12,000 แล้วก็เหลืออีกประมาณ 20,000 ซื้อพวก โอ้โห 25,000 70,000 <laughs> ไม่มีเงินนะเดี๋ยวรับ quest ของเจ้าโจรมา เจ้าจอน จอนให้อะไรบ้างฮะจอน จอนเนี่ยเขาให้เราเก็บโกเนี่ย 30 แพลตินัม 10 แล้วก็ Amethyst 3 แล้วก็ gold ring อีก 1 นั่นเอง แล้วก็ trader รับได้ไหม คือรับ quest ต่อกันได้ไหม อ๋อ เขาให้เราเนี่ยหา emerald มา ซึ่ง emerald นี่จะต้องไปหาจากตรงไหน ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอขาย เผื่อว่าจะได้มาสัก 5,000 ท่านผู้ชม ได้ไหม ถึงไหม 5,000 yes ผมต้องการเอาไปซื้อพวกอันใหม่ครับพี่ 25,000 มาเลย พวก 25,000 มาแล้ว และในตอนนี้มาถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะต้องมาล่อนหาทองเหมือนเดิม ขุดขึ้นมา ขุดขึ้นทีละ 4.5 คือได้เยอะขึ้นเยอะมาก 4.5 เอามาอีก 14 เอามาอีก 18 เอามาอีก 1 ที ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องล่อนรอบนี้ เฮ้ย มีทอง ผมเห็นทอง คือเราน่าจะได้ของที่มันดีขึ้นนะ ใช่ไหม Emerald หรือเปล่า ขอทีเดียวได้เลยปะ Emerald ได้เงินต้อง 200,000 เลยนะ <laughs> ได้เงินต้อง 200,000 เลยนะ Emerald อ่ะ อันนี้ อย่าบอกนะ โอ้โห โกงกับไพริต คือขุดตั้งเยอะ โอ้ my god ได้แค่2ชิ้น คือผมต้องการของที่มันดีกว่านี้ ขุดขึ้นมาก่อน ขุดขึ้นมาก่อน รอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ย เอ้ย อะไรอะ แพลตินัม ผมคิดว่าเราน่าจะได้ Emerald นะ ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ผมก็มั่วไป <laughs> มั่วไปงั้น เอ้ย ได้โกมาแล้ว อันนี้ได้โกมา2ชิ้น ได้ไพริตมา เอ้ย อันนี้ โอ้โห Amethyst มีอีกไหม Amethyst 2ชิ้น รอบนี้เนี่ยค่อยได้หน่อยดี คือมันคุ้มค่าหน่อยนะ เพราะว่าก็ อันมันใหญ่ขึ้นน่ะ กระบะของเราอะ คือกระทะทองแดงของเรามันใหญ่ขึ้นไง มันก็ต้องได้เยอะขึ้นดี ไม่ใช่ได้น้อยลง ปะโถ ขึ้นมาอีกอันนี้ รอบนี้ต้องเป็น Emerald แล้วปะ ได้ตั้ง 200,000 คือผมอยากได้ <chuckles> อยากได้ 200,000 Pyrite อีกแล้วอะ Pyrite ไม่อยากได้เท่าไร อยากได้แบบของดีๆเลย คือ Emerald มาเลยได้ไหม มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่เอา2ชิ้นนี้นะ ไม่นะ ไม่ โอ้โฮ ไม่ได้การท่านผู้ชม ผมได้แค่2ชิ้นอีกแล้วอะ แล้วประเด็นคือได้ Pyrite ด้วย อื้อฮือ ต้องหาของที่มันดีกว่านี้ ขึ้นมา รอบนี้เป็นรอบสุดท้าย ผมจะเอาไปขายดูว่าจะได้เงินเท่าไหร่ เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย แพลตินัม ใช่ไหม Amethyst สิ แพลตินัมมา Amethyst ไทเทเนียม มีอีกไหม มี Emerald หรือเปล่ารอบนี้ Emerald หรือเปล่า Emerald ไม่มี <chuckles> เฮ้ย แต่ก็ยังดีได้ Amethyst ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยลองเอาไปขายดูดีกว่าท่านผู้ชมว่าเราเดี๋ยวจะได้เงินเท่าไหร่ พ่อค้าครับ ผมเอาแร่ต่างๆเนี่ยมาขาย ผมจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่ 8,689 เอาไปเลย คือเงินเนี่ยมันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน ตรงนี้คืออะไร Crafting คือ Crafting เนี่ย อ๋อ ผมสามารถ craft Gold Ring ได้ใช้โกทั้งหมดเนี่ย 5 ชิ้น เพิ่มโชค 0.2 ถึง 0.7 อ๋อ มี craft ของเพิ่มโชค บัมโชคอะไรด้วยท่านผู้ชม Trader นี่ให้ quest ผมมา ผมยังหา Emerald ไม่ได้นะฮะ รอไปก่อน โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ